นี่ก็พอได้เวลาพี่น้องพยายามเบ็ดรอบแรกกันมาพี่น้อง นี่ ปลาตัวหนึ่งตัวน้อยๆปลาใส่สวยๆนี่พี่น้องนี่ กินข้าวพี่น้องหิวข้าวแล้ว <laughs> ผม เตรียมสองมาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
ครับ
ผมมาโจผู้ใส่พี่น้อง
ผมบ่าวอ้วนบ่าวคำสอยครับ
มื่อนี้พาพี่น้อง มาใส่เบ็ด โต้ลม ฮ้อนๆพี่น้องอากาศฮ้อนๆแล้วมา หาใส่เบ็ด ไอ้เหยื่อเขียดเขียดไส้พี่น้อง มื่อนี้ได้เขียดไส้มา ลงตลาดไปกับนุ่มอ้วนมาบ่ได้การหรอกพี่น้องอึดบ้านว่าโจ นี่เป็นเขียดไส้มาได้แต่กับเบ็ดเบ็ดจักหลังนุ่มอ้วน
เวียดว่าอันหาสิบหลังครับ
เบ็ดหาสิบหลังมื่อนี้ สิมาใส่ละก็สิลองการเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นยังไงกับไม้ไอ้ห่วยบรรยากาศดีๆพี่น้องกับไอ้ตรงหน้าเขียวชอุ่มพี่น้อง เบิ่งเนาะ มีเถียงหน้าหน่อยพร้อม อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังแรกกันเลยพี่น้อง ไปกันยาวๆเลยมื้อนี้ กับแต่กำลังอ่อนๆวันหาโมงกว่าๆพี่น้องมื้อนี้
ครับผม
ไปไปกันเลยน้ำวน
ไป
กันหลังแรกเลย นี่ก็ เป็นเขียดเอไส้พี่น้องหาได้เขียดไส้พี่น้องมื้อนี้ กันมาเตะตานี่พี่น้อง หลังแรกครับผม แล้วครับผม ไปกันต่อครับผม
ไปครับยาวๆไปครับ ตามบ่าวโจไปเลยครับ
โอเคครับผมไปกันยาวๆครับผม
ไปครับยาวๆเลย
เดี๋ยวบโจขออย่าใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ล้างไทย หาดู เอาใส่ล้างไทยกันอยู่นี่เขาให้เพิ่นเบิ่งไง นี่ ล้างไทย โอ้โดดไปละพี่น้องเจ็บใต้ข้างมาหาไอ้เบ้าตาพี่น้อง อ่ะเจ็บล้างไทยเลยพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ครับเป็นช่วงเวลา ของการพัก หลังจากเข้าใส่เบ็ดมาแล้วเนาะ นุ่มบัวพักนั่งเล่นโทรศัพท์ถ่ายอยู่พี่น้อง นี่ กับบรรยากาศเนี่ยมาแรกพี่น้อง ค่ำๆก็สลัวสลัวแล้วล่ะพี่น้อง รอเวลายามเบ็ดพี่น้อง ยุ่งกัดยุ่งหลายพี่น้อง บ่มีลม แน่นอิงติ่งอยู่ ลมก็บ่มี ให้นุ่มโบเพิ่น พี่น้อง กับบรรยากาศ ชิวๆสบายๆ บรรยากาศ บ้านๆ บรรยากาศบ้านนอกเฮา นี่ก็พอได้เวลาพี่น้องพยายามเบ็ดรอบแรกกันกับนุ่มอ้นพี่น้องนุ่มอ้นยางออกก่อนแล้ว ดังไฟที่ไว้นี่แหละพี่น้องกับยุดยุดเทียงหน้าเพื่อนนี่แหละ นี่เฮาไป รุ่นกันเลย รอบแรกยามเบ็ดกันเลยพี่น้องยามเบ็ดเยอะเขียดไส้ ไปครับผม หอดเลยพี่น้อง หลังแรกเขานุ่มโอ้ หลังแรกเขาอยู่ไส นี่พี่น้องหลังแรก ยังคือเก่าอยู่ อ่ะ ไปกันต่อครับผม ตัวแรกมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องอ้วนเอาลงไปแล้วเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ้ง ครบบ่พี่น้อง หามาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตัวแรกผมตัวแรกครับผม นี่ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมาน กับปลาคอน้อยใส่ พอดีงาม นี่ เรียบร้อยครับผมอ่ะ เรียบร้อยตัวแรกไปกันต่อครับผม มาเบื้องล่างนี่กันพี่น้อง เสียงกบโดดฟังหลายๆพี่น้อง ล่างนี้ยังพี่น้องมาบอก มาเบิ่งกันดู อียังเลยนี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง กับเหยื่อเขียดย่ำใดนี่เพิ่นนี่โยอยู่เรื่อยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้น้องโอจัดการซะก่อนแล้วเราจังไปกันต่อครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง ถืออีกแล้ว แต่บ่แม่นป่าพี่น้อง ไอ้เพิ่นมีเกล็ดนี่พี่น้องมักคักพี่น้องกับเหยื่อเขียด โอ้ย ไปแล้วพี่น้องโอ้ ลอยรวยๆไปหมดแล้วผม อ้อมไก่เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย คือเก่าพี่น้อง <laughs> นี่ปลาก็หน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง นี่
แหกมันครับแหกมัน
แหกมันตัวหนึ่งอ่ะ ขึ้นไปถาอีกรอบหน้าพี่น้องยังพอกันไหมเจอกันรอบหน้าครับผมพี่น้อง <laughs> ปลาตัวหนึ่งตัวนี้หน่อย ปลาใส่สวยๆนี่พี่น้องนี่ กินข้าวพี่น้องหิวข้าวแล้ว <laughs> กับยอดอันนี้สองยอด โอ้นี่โอ้ย ยังประมาณพี่น้องรอบแรกนี่ ข้าวก็ได้ ห่อเจียวมา อืม นุ่มคนเพิ่นมากินน้ำเพิ่นว่า
ไอ้นุ่มโจ้มันกินครับมื้อนี้
หอยพี่น้องเหือแตกเหือแตกเนี่ย หอยเอา นี่พ่อไอ้ จังไรพี่น้องพ่อบ่หิวจังไร อยากไปซ้อมรอบกับเมื่อหรอก ไม่พยายาม มือเศร้า
มันเสาแหกมัน
ยอดผักหนามสองยอดเยอะมากเลย บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง มันบ่ร่ม แต่มันเอานะบรรยากาศดีอยู่ธรรมชาติธรรมชาติ ฮะยังไงกะพอกันยามรอบสองพี่น้อง กินไปโจอิ่มแล้วเดี๋ยวลงไปยามแล้วเจอกันรอบสองครับผม ยังยามรอบที่สองพี่น้อง ยังมิดอยู่มื้อนี้ เป็นมิดมิดพี่น้องบ่มีหยังวือหวาเลยเกียกยังหอยต้องลองต้องแรงอยู่พี่น้อง นี่ อ้วนมากระยางเขาก่อน นี่ครับผม กะรอบสองกะ เบิดแล้วพี่น้อง เบ็ดหาสิบหลังอ่ะเป็นยังไงน้ำวน
รอบสองนี่บ่
ปิดไฟ
บ่สดิ่งบ่หยังเลยครับรอบสองนี่ มื้อเช้า ถ้าพบกับบ่าวโจ้นะครับ เพราะว่า มื้อเช้าผมสิบ่ได้มานะครับผมมีธุระครับมื้อเช้าครับ
ครับผม เมื่อเจอกับเปาจูพี่น้องผู้เดียว เราชมเราที่ตามกันความมันว่าสิมันบ่มันพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับผมกับผมเปาจูนุ่มอ้นบนบ่ได้มาพี่น้องเจอกับผมมื้อเช้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้าพี่น้องมื้อนี้ หมอโจมายามเบ็ด ไอ้เหี้ยเขียดไส้แต่เช้าเลยมื้อนี้ มันก็บรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น พ้นจากขอบฟ้าพี่น้อง เอา มาเบิ่งความหมานกันพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ ได้ปลาขน้อยตัวหนึงพี่น้อง ปลาโจจี้กินกับข้าวแล้วคืนนี้ ชมหลังแรกเลยครับผมพี่น้อง ล้างแรก ผมมียังเคยขึ้นครับ เขียนยังดินดาวๆอยู่ แต่ล้างพุ่นถือปลาคอพี่น้องปลาคอน้อย ซ้ำตูมขึ้นนี่ละคาดว่า อ่ะ เดี๋ยวห้องสิ ไปเอาล้างหน่อยก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง แต้มแรกของเสานี่ ปลาคอ ก็น้อยตำมะกล้วยนี่แหละ นี่ครับผม นี่ ปลาคอหน่อยอ้าวมันมัน แต้มแรกมันมันคอยมันมันพี่น้องอ่ะไปเรื่อยๆครับผมขออนุญาตเก็บพี่น้อง มาชมล้างนี่กันพี่น้อง ขั้นจมน้ำ นี่พี่น้องขั้นจมน้ำเลย มูว่าจะเป็นอีหยังนะ นี่ โอ้ผมมีหยังเลยพี่น้อง ข้างหลังนี่กันพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ โอ้ เบ็ดหาสิบหลางพี่น้อง นี่ยังคือเก่าอยู่ ไปต่อครับผม แต้มสองกันพี่น้อง สวยๆเลยครับผมแต้มสองสวยๆครับผม แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง นี่ นิ่งๆ แต่ได้ผลพี่น้อง นี่โอ้ นี่แต้มสองโอเคครับผมไปกันต่อครับ นี่พี่น้อง ยำเบ็ด เกือบเบิดแล้วพี่น้องหาสิบหลาง จะปลาหน่อยสองตัวพี่น้อง ปลาบ่มีบ่พี่น้องเอ้ย มันบ่ถือกับเหยื่อไอ้เขียดไส้บ่ มาจะว่า เบิ่ง อีกสองสามหลางพี่น้อง โอ้ เบ็ด หาสิบหลาง ฮะ เอาเบิ่งหลางนี่กันพี่น้องเป็นยังไงหลางนี่ นี่ เป็นกงๆอยู่เดี๋ยวพ่อโจขออนุญาตลงไปก่อนพี่น้อง แต้มสามพี่น้อง นี่ ครับผม มัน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 พี่น้องมันมันแต้มสาม นี่ครับผมปลาข้อน้อย เรือตะลุดนี่โอ้สงสัย เบ็ดใกล้ๆสิเบิดแล้วพี่น้อง มันเศร้ามันโบเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องนี่ สามแต้ม นิดหน่อย อ่ะยังไข่พี่น้องพอได้ปิ้งอยู่ ไปต่อครับผมครับผมพี่น้อง ก็ยามมาเบิดแล้วครับนี่ เบ็ดหาสิบหลัง เมืองผลงานพี่น้องบ้านนี่ เศร้านี่ ได้ปลาสามตัวพี่น้อง ตัวนี้ใส่สวยแน่จังหน่อยอยู่ แล้วก็ปลาขน้อยสองตัวนี่ นี่กันบนน้องพี่น้องนี่ปลาขน้อยสองตัวสามตัว เบ็ดเอามาหาสิบหลังเหยื่อเขียดไส้พี่น้อง ต้องใส่บุถือกับเขียดไส้ เพราะว่าปอโจเคยมาใส่แต่เหยื่อเขียดหมูพี่น้องอยู่นี่อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อกับไอช่อง YouTube นี่น้อยของบ่าวโจ้ บ้านคำสร้อย เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นช่องนี้น้อย ถือใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ให้คลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมกันเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะคอยติดตามชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวโจ้สิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบใด ลงทงลงทางหรือลงน้ำหรือเข้าป่าคอยติดตามชมกันได้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้อง สวัสดีครับผม